สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นั่นเองครับวันนี้ราคายางพาราก็น่าจะถือว่าอยู่ในขั้นดีเพราะว่าราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับเพราะว่าสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราดีหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับ 4 5 6 7 ประการนั่นเองครับว่าสาเหตุหลักๆก็คือ 1 ก็คือสภาพของอากาศ 2 ก็คือการใช้ยาง 3 คือเศรษฐกิจโลก 4 ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราของต่างประเทศ 5 ก็คือราคาน้ำมัน 6 ก็คือการเก็งกำไรและ 7 ก็คือข่าวสารต่างๆที่ออกไปนั่นเองครับอันดับแรกเราเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 75 บาทนะครับราคาวันนี้ก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 75 บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 71 บาท 10 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 71 บาท 10 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 76 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 71 สตางค์ราคาท้องถิ่น 73 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 62 บาท 31 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 สตางค์ราคาท้องถิ่น 58 บาท 31 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 31 บาท 40 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 27 บาท 40 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 34 บาท 54 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 31 บาท 45 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 40 บาท 82 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 37 บาท 82 สตางค์และยางก้อนถ้วย 70% ก็คือยางเครป 43 บาท 89 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 41 บาท 89 สตางค์นั่นเองครับนี่ก็คือราคายางพาราประจำวันนี้แต่ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางนะครับส่วนราคาท้องถิ่นซื้อขายก็จะแตกต่างในแต่ละพื้นที่กันออกไปนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในราคาตรงนี้นะครับขึ้นหรือลงบวกลบก็ราวๆ3 บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศและทิศทางกันเลยนะครับว่าวันต่อๆไปนั้นราคาของเราจะดีหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นกับราคาตลาดกลางของโลกนั่นเองครับ